สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตัดฉากหลังจาก kinemaster ก็คือฟีเจอร์ใหม่ของ kinemaster นะคะ เราเข้ามาดูกันนะคะว่าทำยังไง ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เข้ามาที่ kinemaster นะคะ ตามลูกศรมาเข้ามาใน kinemaster แล้วนะคะ เรากดโปรเจกต์ใหม่ค่ะ กดขึ้นมานะคะ สิบหกต่อเก้า ค่ะ กดคำว่าสร้างตามลูกศรมาค่ะ เข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราจะไปเลือกปก สมมุติปกใน kinemaster นะคะ เข้ามาตรงตามลูกศรมานะคะ ตรงชี้ค่ะ กดค่ะ เราได้ปกมาแล้วนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ สมมุติว่าอันนี้นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ กดเลยค่ะ แล้วก็กดกากบาทออกนะคะ เราก็จะเอารูปภาพที่เราจะตัดฉากหลังนะคะ เรากดที่ Layer ค่ะ ตามลูกศรมา แล้วก็กด Media ค่ะ เราหารูปภาพที่เราโหลดมานะคะ เรากดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราได้รูปแบบนี้มา เราจะเห็นว่าฉากหลังมันมีมานะคะ ฟีเจอร์ใหม่ของ kinemaster อยู่ตรงไหน อยู่ตรงขวามือนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ จะเห็นรูปคนไหมคะ ตามลูกศรมาตรงนี้ค่ะ เรากดเข้าไปนะคะ ตามลูกศรมานะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ฉากหลังลบแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยาก ทำฉากหลัง อ่า ไม่ใช่ทำฉากหลัง ตัดฉากหลังง่ายๆ ด้วย kinemaster ง่ายไหมคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า